ผู้แทนส่วนราชการผู้แทนทั้งภาคท่านภาครัฐภาคเอกชนที่เคารพทุกท่านครับ บานสืบสานประเพณีสี่เผ่าไทยศรีสะเกษของเราในปีนี้นะครับอีกสักครู่หนึ่งนั้นท่านจะได้ชมการแสดง ทางด้านศิลปะวัฒนธรรมเดินบานสืบสานประเพณีสี่เผ่าไทยศรีสะเกษ ศรีพระเทศวร ซึ่งเป็นการแสดงสื่อไปถึงอารยธรรมในสามยุคสมัยนะครับ
พระกมลเตชะกตาศรีพระเทศวร อันมี ข้าวสารหนึ่งกระบุงโคหนึ่งตัวเช และสิทธิครู ส่วนที่ทำหน้าที่ในวันข้างแรม
พระพุทธศาสนาจังหวัดนะครับผู้แทนสถานศึกษา หน่วยงานราชการนะครับดูมุมกล้องนะครับที่บนเวทีนะครับเพื่อให้ภาพที่ปรากฏงดงาม ท่านผู้ว่าการจังหวัดศรีสะเกษจึงได้นำคณะร่วมแถลงข่าวเพื่อสื่อสารกับท่านผู้มีเกียรตินะครับว่าจังหวัดศรีสะเกษเรานั้นมีอะไรดีๆเยอะแยะมากมายที่จะได้นำเสนอและต้อนรับท่านผู้มีเกียรติสู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับโดยเฉพาะเทศกาลดอกลำดวนบานสืบสานประเพณีสี่เผ่าไทยศรีสะเกษเราจัดในช่วงเดือนมีนาคมนั้นเป็นไปเป็นมาอย่างไรมีอะไรที่จะโชว์ท่านผู้มีเกียรตินักท่องเที่ยวที่จะมาเยี่ยมเยือนศรีสะเกษโอกาสนี้เรียนเชิญท่านอนุพงศ์สุขสมนิตท่านผู้ว่าการจังหวัดศรีสะเกษครับได้กล่าวในการที่จะบอกกล่าวสื่อสารถึงทั่วโลกครับ
ประกอบไปด้วยท่าน รักษาราชการแทนปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดไปด้วย แล้วก็ทาง ผู้แทนของท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษความดีความมีอยู่จริงของศรีสะเกษเนี่ยไม่ใช่เริ่มต้นนับเป็นห้าปีสิบปี ย้อนเป็นพันๆปีเรามีรากวัฒนธรรมที่เก่าแก่หลายยุคของอารยธรรมนะครับอารยธรรมทวารวดีนะครับหรือสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ๆปรากฏอยู่ทั่วศรีสะเกษ จะหยิบจับมุมไหนมาเล่าก็มีความเป็นศรีสะเกษ นะครับแล้วว่ายังไงปีนี้ก็ไม่เหมือนการจัดในปีที่ผ่านๆมา ผู้งานนี้จะมีทั้งงานภาคกลางวันภาคกลางคืน จะมีความแปลกใหม่ อย่างต่อเนื่อง
แปลกใหม่ นั่นก็คือเรื่องราวแล้วก็เปลี่ยนตอนใหม่นะคะแต่ยังมีคงเค้าความเดิมซึ่ง เป็นสตอรี่ตั้งแต่สมัยประวัติศาสตร์ของเรานะคะที่สืบทอดกันมา ลูกๆหลานๆจะได้เล่าขานต่อๆกันไปนะคะว่า กิจกรรมดีๆเราชาวศรีสะเกษเราอยากนำเสนอและเผยแพร่ออกไปให้ต่างจังหวัดและก็ต่างชาติได้รับรู้นะคะจาก สินค้ากลุ่มเกษตรกรของชาวจังหวัดศรีสะเกษนะคะท่านได้ทำเมนูที่หลายๆท่านไม่เคยแล้วก็จะมีละแวกระดามนะคะละแวกระดามนี้หลายๆท่านอาจจะเป็น นึกไม่ออกนะคะอาจจะเป็นเอ๊ะเป็นภาษาอะไรนั่น
นะครับ หลังจากที่หลายๆท่านบอกว่ามาถึงตั้งแต่บ่ายๆนะครับเข้าตอนเที่ยงอาจจะอิ่มอยู่แต่ว่าพอมาเจออาหารนะครับรู้สึกว่าเออนะครับ
หมาน้อยจำได้นี่ไข่ผำ
เยอะนะครับ โอ้ ไอ้ยังเนี่ยนี่หมาหน่อยตัวเนี่ย เอาอุปกรณ์มานะครับใครที่จะมาชิมมีข้าวเหนียวนะครับของเยอะนะครับ มีช้อน สวย
แปลใหม่แปลแปลหน่อยปจ
โอ้ย
ปจแกแปลได้
ได้ได้ได้ครับ ท้ายอย่างนั้น ปัง ที่ท้ายอย่างนั้นไหม
เขมรนะครับชนเผ่าเขมร ก็มีอาหารพื้นถิ่น
อะไรครับปจ
ของเขมร
โอ้แกงไก่
แกงไก่
ครับ
แกงไก่ใส่กล้วยนะครับเขมรครับ
สนอเจไม่สิ
จริง
แกงกล้วย
แล้วก็
มันหมดเบิดหมดเบิด
ก็มอลค่ะก็มอลทอด